ผมมีเงินอยู่0เบลลี่ คลิปนี้ผมมีเวลา 24 ชั่วโมงในการหาเงินให้ครบ 100 ล้าน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บกล่อง ตีบอส ล่าเจ้าทะเล ถ้ามันทำไม่ได้เนี่ย ผมจะต้องกินมะนาวสดทั้งลูก โอ้โห เปรี้ยวปี๊ด ก็ไปดูพร้อมกันนะครับว่าผมทำได้หรือเปล่า ก่อนไปดูคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมหน่อยนะ และใครยังไม่ได้กด sub เนี่ย ฝากจิ้มปุ่ม sub หน่อยนะครับ จะขอบคุณมากเลย กดไลค์ให้หน่อยนะสุดหล่อบิวปกรณ์ช็อปร้านบริการขายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันผลคิสเนะ ไก่ตัน7หมัดเขาก็มี และไก่ตันเผ่า V4 มีเยอะมากนะครับ พูดไม่หมดเนี่ยผมขึ้นให้แล้ว ID map Toilet Tower Defense เขาก็ยังมีตัวละครและ ID ให้เลือกโคตรเยอะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โยสุดหล่อโยผมแม่คิดเงินผมเหลือ0 บาทจริงๆนะครับดูดิทุกคน เราทำการเริ่มจับเวลาเลยนะครับ24 ชั่วโมง คืออย่างแรกเนี่ยผมจะทำการไปล่าเจ้าก่อนนะทุกคน เฮ้ยไม่ดิผมจะไปเกาะสุดท้ายนะครับ คืออัปเดตใหม่มันจะมีที่ enchant นะทุกคน คือเราสามารถ enchant เราได้ buff เงินนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือ buff อะไรนะเพราะยังเข้าไปไม่ได้ โอเค เราต้องมาดู enchant ก่อนนะครับว่าผมสามารถ craft อะไรได้บ้าง next ได้ปะยังล็อกอยู่นะครับ ผมว่าผมต้องปลดล็อกแน่เลย craft ได้แต่อันนี้ว่ะ โอ้โห ขาดโก คือผมต้อง craft อันนี้ 8 อันนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกแล้วครับขั้นต่อไปนะครับคือเราต้อง enchant ดาบ คือมันจะมี buff ที่ทำให้เราได้เงินเยอะนะครับ ตีมอนเราได้เงินเยอะขึ้น สามารถทำได้เลยปะวะ เฮ้ย ได้ป่ะทุกคน อะไรเอ่ยกูดาวอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ มานะครับทุกคน ผมรู้แล้วนะครับว่าต้องตีบวกอะไร คือต้องตีบวก fortune นะเมื่อกี้ไม่ติดเลยนะครับ คือได้กากมาก buff ผมอะคือลด cooldown 20%นะครับ แต่ลด damage 15%คือยังไม่ได้ fortune นะ ตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มโกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปล่าเจ้าทะเลด้วยเลยนะ ผมลืมไปว่าเงินผมไม่พอซื้อเรือนี่หว่าไอ้ห่าเดี๋ยวจะซื้อเรือเงินไม่พอ ขออนุญาตตีมอนตรงนี้ก่อน มาทุกคนเงินผมมี 5,000 แล้ว จาก 100 ล้านที่ต้องหา นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเรือปกติเอาเรือฝั่งนู้นดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรือนี้ดิเรือ 5,000 เงินไม่พออีกโอ้โคตรอนาถเลยเราไปครับทุกคนเราต้องล่าเจ้าทะเลนะแล้วก็เราไปฟาร์มโกเพิ่มนะครับซึ่งผมมีเรือหัวใจเลยเวลาทันแค่2อันเลยนะครับเราต้องรีบหาดาบ enchant นะครับคือมันมีโอกาสได้เงินเยอะแหละโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้นประมาณ 40-60% เลยนะคือเยอะมากนะมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์อะ เฮ้ยหิ่งห้อยเกิดหิ่งห้อยทะเลเกิดเรียบร้อยโอ้โหให้เงินมาเยอะอยู่มีเงิน 17,000 แล้วเราจะขับเข้าโซน6เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีภัยพิบัติขึ้นมาเยอะนะนี่ไงทุกคนเรือมันเหมือนจะไม่ได้ทองนะเรือพวกเนี้ยผมไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวเรือเราแตกฟรีเพราะว่าเราไม่ได้มากับคนอื่นนะครับมันไม่มีใครคุมเรือเข้าแล้วทะเลมืดด้วยผมโคตรไม่ชอบเลยผมไม่เข้าโซน6แล้วกันทุกคนผมจะขับวนๆอยู่แถวนี้แหละเฮ้ยอะไรเกิดอ๋อทะเลนี่นะครับสายฟ้าเรือนี้เกิดอีกแล้วเรือโจรเรือทหารเรือปะเฮ้ยนี่ไงเรือผีเกิดทุกคนเนี่ยเราต้องตีลำนี้นะครับเดี๋ยวรอลำนั้นหายไปก่อนนะโอเคหายไปแล้วนะครับลงเลยนะคือลำนี้มันได้ทองนะครับไม่ใช่อะไรตีลูกน้องมันก่อนเราต้องใช้ทองเยอะมากนะโอ้ skill แม่งไม่โดนเลยอ่ะผลนี้โดนอยู่ skill เดียว คูเลือดแม่งโคตรเยอะแล้ว skill ผมยังช้าเลยผลอะไรมาใช้ดีวะแมงมอสได้ไหมแมงมอสดีกว่านะครับเอ้าเฮียเรือผมจมตีคนเดียวไม่ไหวว่ะผลเรามันกากอ่ะเฮ้ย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 ไอ้เฮียกูตก map เฮ้ย ผมว่าผมต้องกินผลแมกมาว่ะทุกคนไม่ไหวนะครับต้องใช้จริงอันนี้อันนี้ใครเนี่ยทุกคนอันนี้เซิร์ฟวีผมนะครับอันนี้น่าจะเป็นน้องๆที่ไปเอาเซิร์ฟวีมาจากไหนก็ไม่รู้นะมาก็ดีนะครับจะได้มาช่วยกันเฮ้ยปลาสายฟ้าน้องตายหมดให้ตัวละ 5,000 อ่ะคือแม่งเยอะมากโอ้ยเรือเกิดอีกไอ้ห่าไม่ได้อยากตีเรือนะครับมันมีคนอยากตีว่ะมึงใครเนี่ยไม่อยากตีเรือโอ้โหบอสฉลามทุกคนโคตรซวยเป็นปะเนี่ยผมไม่น่าสู้ไหวนะครับโอ้เจ้าทะเลเกิดอีกไอ้ห่าโอ้เจ็บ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 เฮ้ยผมจะตายไอ้เหี้ยติด มาครับทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ไหวไหนไปล่าคนเดียวมาเรียกกำลังเสริมแล้วไอ้น้องออกเรือ
ใครขี้อะพี่
ตัวเองขี่เลย
ปวดแขนปวดขาจังเลยเจอพี่เขานี่ก็
โอ้ย จอพี่หมุนไม่หยุดเลยอะเฮ้ยมันบั๊กเฮ้ยจอพี่หมุนไม่หยุดเลยเนี่ย
มันหมุนยังไง
เรียบร้อย
โอเคหายแล้วหายแล้วไปเลยไปเลย
น้องพี่หมุนพี่หมุน
มันหมุนเองอะ ลูกกิ้งเมาหมุนเองอะเฮ้ยน้องตีเรือนี้ตีก่อนก่อนวนก่อนวนก่อนใครก็ได้ลงมาช่วยหน่อยพี่
ผม
อยากได้โกพี่อยากได้โก
อยากได้ทอง
ขี้คนหนึ่งขี้คนหนึ่งผมโมพี่ผมโมจิผมแม็กมา
คนละลำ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 ลำนี้ก่อนลำนี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่หันโกกันโอ้ย
มันต้องตีเท่าไหร่พี่ถึงจะได้ตะโกอ่ะ
ตีจนแตกไงน้องแตกปุ๊บ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ damage เท่าไหร่ถึงจะถึงอ่ะ
มันได้โกเลย
คนดูเรือด้วยคนหนึ่งคนดูเรือหน่อย
ไม่รู้อ่ะเป็นหมื่นอ่ะ สวยได้โกมา3อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง
โอ้ย ได้ท้องสามได้ท้องสาม
ไม่มีใครขับเรือเลย
ระวังเรือแตกนะ
เดี๋ยวให้พี่คิดตอกเรือ
จริงเฮ้ยโอ้น้องตัวตึงเกิด
โอ้โห ฉลาด อันนี้พวกตัวใหญ่อันนี้พวกตัวใหญ่พวกตัวใหญ่
ขับเรือคนขับเรือคนไม่งั้นเรือแตกน้องขี้เกียจมาทะเลนี้ใหม่เดี๋ยวลาคนนึงเราเองไม่ขับแล้วใครจะขับเรา
ขับเรือคน ฮะ ขับเรือคนหนึ่งขับเรือคนหนึ่งเอ้า
โอ้น้องไม่มีใครขับเลยอ่ะเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นเลยตอกเรือตอกเรือเนี่ยใครอยู่ข้างๆพี่ตอกเรือหน่อยตอกหน่อยตอกเรือไปตอกเรือไป
จะตกอยู่
คุมเรือด้วย
รอฉลามเองรอฉลามเอง
โอ้ยเฮียเรือผีเกิดน้องขับเรือหนีไปน้องตรงนี้เรือผีเกิด
โอ้
หนีไปหนีไปคนขับเรือ
โห
ครับมาแล้วครับ
ใครอยู่กับพี่คนนึงอ่ะเราตีเรือผีกันดีกว่าพี่อยากได้โกมากกว่าตอนนี้โอเคได้โกแล้วอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง โอ้ยแม่งโคตรนูเนียน้องอีกลำนึงอยู่ตรงนี้
เรือแหกปะเนี่ย
เลยนะ
ฉลามลุมฉลามก่อนลุมฉลามก่อน
เรือฉลามเรือฉลาม
เรือละเรือพวกตัวใหญ่
ใช่เหรอวะ
ใช่บอกตัวเล็กแดกหนึ่ง
เรืออยู่ไหนเรือกลับมาก่อนเรือมาหาพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ตอกให้
โดนแมงวีตอมช่วยด้วยโดนแมงวีตอม
หันตูดมาน้องหันตูดมาเดี๋ยวพี่ตอกให้
โอ้โหหันตูดมา
เฮ้ยทำไมฉลามมันอ๋อเฮ้ยฉลามอยู่ตรงนี้อ๋อ
โอ้ย จะแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอกเรือเร็วน้องตอกเรือน้องตอกเร็วพี่ตอกอยู่พี่ตอกอยู่
โอ้ผม หันตูดให้แล้วเนี่ยไม่ตอกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นชั่วโมงที่2แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเผานะฉลามโอ้โหได้มิงแต่ไม่ได้พอแล้วได้ไปเผามิงเฉยเช็คนะครับว่าน้องเขาจ่ายเลยเป็นทานยังโอเคจ่ายแล้วนะครับผมใช้ผลอะไรล่าดีวะผลช้างนะทุกคน skill มันเยอะดีนะครับผลช้างต้องคู่กับอันนี้นะ ผลช้างคู่กับของเสริมใส่อันนี้นะครับมันกันน้ำนะครับอันนี้โอ้โหเปิ้ลเจ้าผลช้างว่ะพี่อ่ะไอ้
ไอ้ยาว
โอ้ยพี่เจ็บดิพี่ไม่ได้เป็นเผาอันเนี้ยผลฉลามแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ่ายอยู่น้องจัดการมัน
ถ้าเผาฉลามนี่พี่เก็บคิวอะ ตัวไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยตีอย่างเดียว
พี่ถ่ายระหว่างช้างสามตัวพี่อิทบล็อกสามตัวมันจะบล็อก
ถ่ายอยู่น้องถ่ายอยู่โอ้ยเวอร์จัดเวอร์จัด
damage คือเป็นแสน
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่แปลงร่างแล้วโอ้โหเผามิงว่ะเวอร์จัดถ่ายอยู่น้อง
แล้วหนึ่ง
ตาย
แต่สอง
หนึ่ง 400,000เรียบร้อยโอ้โหมีเงิน4
แต่สาม
ล้านแล้วนะครับเจ้าเกิดอีกแล้วจากการเลยเนี่ยเรียบร้อยหู401,000เรือแตกก็หรอ
อันนี้เรือผีปะ
เรือผีเรือผีเรือผี
จะตีไหมครับเนี่ย
ตีดิตีดิเคลียร์ฉลามหน่อยเดี๋ยวพี่
โอ้อันนี้ลากเรือใช่ไหมเนี่ย
ตีหลามเออลืมเปลี่ยนภาษาแย่แย่เออฉลามเรืองแสง
อาโกอาโกอาโกรีบรีบตีเดี๋ยวเรือเราแตกน่ะเองก็มาจอดเรือทิ้งไว้เงี้ยเนาะเองขับเรือนี่เกินเฮ้ยเจ้าเกิดตีเจ้าตีเจ้าตีหมดอะจังหวะนี้โอ้โหได้มา420,000เยอะอยู่นะ
มีไหม เยเจอแล้ว
เดี๋ยวนะพี่
อ๋อทุกคนเจอแล้วนะครับพี่ขอกดพอไม่งไหวจะเจอประตูเลยเป็นทานกดแล้วกดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเลย มันต้องให้คนเทพอย่างผมขับไง
ไม่ผมมา
เออเปิดมาปุ๊บแม่งเจอเลยพวกเองขี้โม้น้องจัดการมัน
ไปตีห่างสุดท้ายก่อนนะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นหางเลย
ตีห่างซ้าย
ตีห่างใกล้ๆไหมเนี่ยหรือว่าไง
อันนี้คือ เห็นมือไหนนี่คือเล่นไปเลย
ห่างแรกก่อนก็ได้ห่างแรกก่อน
ตีห่างใกล้ๆก่อนมันจะได้หารกันไง
หางอยู่ไหนวะ
หางไหนวะแม่งมี3หางเนี่ย
ห่างแรกเลย
ประตูมันอยู่กี่นาทีอะพี่
หาไม่เจอสักหาง
ไม่รู้ว่าพี่ตีมั่วแล้วจังหวะเนี้ยพี่ตีว่ะผลช้างอ่ะไม่รู้ว่ากูถ่ายเลยนะครับถ่ายนะทุกคนถ่ายหางมันหางนี้เลือดแสนเดียวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหางนี้เลือด80,000อ่ะตรงเนี้ยตรงผลช้างอ่ะ
มาหาไม่เจอเลยวะ
อันนี้ตีเอาหัวใจหรือว่าเอาแค่เกล็ด
เอาทั้งหมดอ่ะ
คนไม่สนอะไร
หางนี้ก็แตกแล้วน้อง
เจอประตูตอนกี่โมง
สวยแตกหนึ่งหาง
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดู
ประมาณ3,000 4,000กว่า4,500เกือบ5,000อ่ะ
4,896
คือประตูผมมันบั๊กไงมันเอาผมอยู่บนอากาศสูงจัดเลย
มันยังลงมาไม่ได้หรอ
ผม กลับมาตรงยึดกีแล้วก็ขับเรือใครไม่รู้มันจอดอยู่ถ้าผมเสพเรือล่าเรือทางที่มา
จบเลยนะน้องความพยายามเป็นชั่วโมงที่กว่าจะหามา
มาไม่ถึงสัก5 นาทีเจอเลย
เลมันทานมันได้เงินไหมวะทุกคน
ไม่รู้
จะได้
น่าหยุดนะ
เฮ้ยได้อุ้ยแม่ง
ได้หางด้วยหางละแสน
ได้หา 100,000อ่ะ เออแพงอยู่นะเหลือหางเดียวปะเรียบร้อยอุ้ย 100,000ใน 100,000หูเหลือหัวแล้วน้อง
รอหาประตูเจอเจ้าถาวร
หัวอยู่นู่นเอาหัวหาย
หมดหนี
ถ่ายอยู่ถ่ายหัวอยู่
เปิดวีสี่ได้แล้วน่ะ
พี่ยังเปิดไม่ได้เลยพี่สี่
ให้หัวมันหายโอ้โหกระเด็นอย่างไกล
เออมันไปมุดโคตรไกลเลยตรงนู้นอ่ะ
ตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วสวยหูได้เงิน
รอ
โอ้500,000น่ะ
490,000อ่ะทุกคนเกือบ500,000
ได้500,000
ผมได้500,000ผมได้530,000
เงินแม่งโคตรเยอะนะครับเลเวนทาน
เรืออยู่ไหนวะ เรือหาย
เรือ อ้าวอ๋อนั่นไงเรือตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเรืออยู่ตรงนู้นตกใจหมดนะฮะ
น้ำแข็งบังมิด
บนน้ำแข็ง
ไอเรือวะเรือตะไก่ยิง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 
พี่ขับเรือ พี่ยิงเองพี่ยิงเองพี่ยิงเองขับเรือขับเรือเอาละทุกคนเฮ้ยขับถอยหลังหน่อยไม่ถึงไม่ถึงถอยหลังไปถอยหลังไปพอไปน้องกลับตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่6 ล้านแล้วนะครับขาดอยู่ต้องเยอะแม่งกว่าจะครบชั่วโมงที่3เรียบร้อยได้หัวใจเลมันทานเพิ่มมาแล้วนะครับ1อันผมมีแค่3เองอะเราไปเช็คดีกว่านะครับว่าคราฟได้เยอะแค่ไหนแหละ เพิ่งได้มา2อันเองอะโอ้โหผมขาด1อันนะครับคือตอนนี้เราต้องไปฟาร์มโกนะคือตอนนี้ผมมี fragment อยู่แค่ 4,000 เองนะเดี๋ยวเราไปแลกเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราไปรีเผาดีกว่าขอเถอะครั้งเดียวฉลามเฮ้ยสวยได้ฉลามแล้วน้อง
โอ้ย
เจ้าจริงเกิดขออนุญาตเป็นใช้นี่เลยนะทุกคนผลแมงมอสอยู่ไหนวะผมจะเอาผลแมงมอสไถ่นะครับเพราะว่าเราไอ้นี่แหละเราเป็นเผ่าฉลาม
ผมไม่เอง ไอชิวทีนะ
ชิวเลยโซน2เจ้าก็เกิดแล้วเนี่ย
อยู่สักห้าก็พอแล้ว หกมันอันตราย
พี่ว่าอยู่2ไหมพี่อยากล่าเจ้าไว้เฉยเว้ยคือเรือมันเกิดอยู่แล้วเราจอดเรือนิ่งๆเลยน้องเราจอดเรือนิ่งๆเลยอยู่ตรงนี้แหละพี่ว่าขับเลยขับเลยคือจอดอย่างเงี้ยยังไงเราก็ไม่ได้ล่าอะไรเป็นทันอยู่นะคือต้องการแค่โกกับเจ้าทุกคนฉลามแม่งเลือดรัวๆเลยเดี๋ยวพี่จะตายน้องพี่ตายขอกดเผาก่อน
ถามเลือด ถามเลือดไหล
แต่เป็นขี้น้องไม่ใช่เป็นน้ำ
ใช่
พี่ในเลือดไหลพี่จะตายเนาะวุ้ยกูตายขออนุญาตหนีก่อนเรียบร้อยได้เงินมา50,000ด้วยอุ้ยเจ้าทะเล3ตัวเกิดนี้ก็หวานหมูนะครับผมจะถ่ายตรงนี้นะครับน้องเขาบอกว่า
สวย สามตัว
hitbox มันอยู่แถวๆนี้นะคือถ่ายได้3ตัวเลยอ่ะนี่พี่ถ่าย3ตัวเลยน้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยพี่แปลงร่างให้เราด้วยเนี่ย
มอสแต่มอสไทยหลุด
ผมจัด
โคตรเวอร์ทุกคนตรงเนี้ย
เป็นผลล่าดีกว่าแมงไม้
ใช่ตาย1ตัวแล้ว <laughs>
ตอนนั้น
หาจ้าฉบับ
damage 240,000น้อง250,000 damage 260,000 270,000 280,000ตายอีกหนึ่ง
ตายสอง
damage จะ300,000แล้วน้อง damage 300,000อุ้ยเวอร์จัดโอ้โหทุกคนผมได้เงินมา7 ล้านแล้วเกิดอีกแล้วเจ้าเกิดอีกแล้วขออนุญาตถ่ายเรือเกิดเรือเกิดด้วยเรือเกิดด้วยที่ถ่ายเรืออยู่ด้วยอุ้ยเจ้าตายเดี๋ยวน้องใครมีที่ซ่อมเรือซ่อมหน่อยดิ
เอาเฟืองไงเองยังไม่มีเฟืองไม่ใช่เห้รอไปดิ
โอ ก่อรับเกิดทุกคนไปเลยน้องถ้าเองอยากได้เฟืองอ่ะเองแต่เองต้องไปรับ
แต่ว่ามันยังไม่มืดนะ
quest ก่อนนะเองต้องไปรับ quest นะเราไม่ต้องการนะครับก่อรับเพราะว่าเราต้องการหาเงินอย่างเดียวมานะครับทุกคนผมอยากตีบวกอันเนี้ยอะไรวะที่ตีเรือมันเรียกว่าอะไรอ่ะที่ซ่อมเรือพี่จับเลเวลพี่ต้องไปทางไหนอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันผมลืมละ
ในรูนี้น้องรูนี้อีผมจะมา up level ที่ตีเรือนะครับโอ้แม่งใช้
อ๋อนี่ไง
fragment ด้วยว่ะที่เลเวลนี่แหละแต่ fragment ไม่พอโจรสลัดเกิดน้องโดน
จัดเลยพี่มีช้างนี่
เดี๋ยวพี่จัดเองพี่ใช้พาร์ตี้นี่แหละเรือเกิดเอ้ยอันนี้เกิดนะครับทุกคนโจรสลัดหวานหมูเราโอ้โห ได้ผล falcon โคตรเกลือทุกคนตรงนั้นเจ้าเกิด3ตัวรอก่อนน้องรอก่อนพวกเองทำ damage ไปสัก10,000ก็ได้ ตัวละ 10,000เลย
แมกมาอย่าเพิ่งไอ้นี่นะโอเคโอเคแมกมารอไว้ก่อนอย่าเพิ่งสแปมเยอะนะ
ตรงพี่เรือผีก็เกิดพี่มาแล้วน้องใส่เลยใส่นัวเลยพวกเองอะต้องรีบใส่อุ้ยทำไมช้างเมื่อกี้เป็นอย่างงี้วะนะครับทุกคนเราถ่ายตรงกลางต่อนะถ่ายนัวตรงนี้เลยไม่มีอะไรหยุดเราได้จังหวะนี้พี่ชนะเมทไป100,000นะน้องควิ่งไปตี3ตัวตายหนึ่งตายหนึ่ง370,000เรือผีมาแจมเหรอวะไม่ใช่นี่ตายอีกหนึ่งเรือผีน้องเรือผีมันตีเรือเราอยู่น้องเรือผีซ่อมเรือไปขยับเรือขยับเรือ
จัดเลย เรือจะ สอง อีกตัวนึง ไหนอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ในเรือเฉยเลย
พี่ตายแล้วตายแล้วเรือตายเรือตายพี่ถ่ายเรืออยู่โอเค
เออ
มานะครับเรามาตีบิ๊กมัมกันดีกว่านะว่ามันจะให้เงินเท่าไหร่ quest เนี่ย quest ให้เงินเท่าไหร่เอ่ยโอ้30,000นะครับเรามีคูณ2ก็60,000ผมมาใช้เป็นผลพระนะครับผมจะมักบักปัดใหญ่นะเราจะบักนะครับทุกคนนี่จะได้ตีง่ายๆอ๋อแม่งไม่ติดด้วยบักตียากแน่เลยทีเนี้ยโอ้โหแม่งไม่ติดอะบักอะเอ้า น้องเขาตีฉลามตายนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งตายฉลามไปเรียบร้อยทุกคนโอ้เราตีมันได้เงินมา80,000นะครับแล้วก็ได้ quest อีก60,000นะ30,000นะครับเท่ากับ quest ไอ้นี่เลยบิ๊กมัมเลยก็เป็น60,000แต่ผมไม่รู้ว่าตัวมันอ่ะคือ drop เงินเท่าไหร่นะครับน่าจะ50,000ขึ้นปะตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหได้เงินแค่18,000อ่ะจากมันอ่ะจะไปนี่นะครับทุกคนเกรทีนบอสกิโลให้เงิน35,000อุ้ยทำไมบอสกิโลมันเยอะกว่าหลายๆตัวอีกอะมันเยอะกว่า2ตัวก่อนหน้านี้อีกนะครับเรียบร้อยโอ้โห ให้เงิน18,000ได้เงินมา70,000เฮ้ยใครไม่เอาผล portal มายัดมือผมวะขอบคุณครับเก็บไม่ได้อ่ะผมเล่นผลแมงมอสถ่ายบอสดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงขออนุญาตถ่ายติดกำแพงนะทุกคนถ่ายบอสเฮ้ยมันหลุดว่ะโอ้ยถ่ายรัวทุกคนแต่ผมต้องหมุนเมาส์อ่ะเรียบร้อยเอ้าเราลืมรับ quest มานะครับให้ผมมาลงตันเก็บ fragment ก่อนนะเนื่องจากว่า fragment ไม่พอรีเผานะครับผมเผลอไปรีเผาเล่นอ่ะอยากได้ไม่เผาฉลามเรียบร้อย 1,000 fragment แรก
ไปดูพี่เขากันว่าพี่เขาจะเกลือหรือเปล่า
มานะครับทุกคนเรามารีเผากันนะขอเผาฉลามน้องดูฉลามแน่นอนนี่น้องที่ได้ฉลามแล้วโอเคปะทิกกี้เอาโพสจ่ายเร็ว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 ใครมีเงินอ่ะพี่จนแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยว้ามาแล้ว จ่ายอะไรอ่ะพี่
จ่ายล่าเลยเป็นทาน
น้องโอ๊ยเป็นฮะ
จ่ายล่าเลยเป็นทานเร็วจ่ายเร็วจ่ายหมดยังไม่จ่ายเลยนี่จ่ายเร็ว
มีอยู่
พี่มันต้องกดอันแรกหรืออันอะไรอ่ะพี่
จ่ายเร็ว ใครมีเงินจ่ายหน่อยใครมีเงินจ่ายหน่อย
ใครก็ได้จ่ายให้ผมที
พี่มันต้องกดอันแรกหรืออันที่สองน้องไม่รู้
อันสองอันสองอันสองอ้วน
โอเค
กดจ่ายรัวๆเลย
พี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าชีวิตจริงของน้องอ้วนมาก
เอาพี่รู้พี่แอบมองน้องอยู่ข้างบ้านไงบ้านอยู่ใกล้ๆกันน้องจ่าย
สี่กูดัก กูดัก
ขึ้นมายัง
กันยังเนี่ยไม่มีใครจ่ายเลยเหรอ
ผมจ่ายให้นะ
ไม่พี่ตอนนี้น้องพยายาม
ตอนสุดท้าย
จ่ายแล้ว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 ไปล่ากันไปล่ากัน
กดเรื่อยๆอยู่เนี่ย โอ้โหน่าดูทรงน่าจะนานเขาไปทะเลห้ากันแล้วเรายังอยู่ทะเลสองอยู่เลย
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกอยู่มีฮาคิสังเกตวีสองน่าจะมองได้ไกลอยู่แหละเออ
โอ้ยปริญญามาอีกแล้วน้องไปออกเรือออกเรือไม่อยู่เรือเหรอเฮ้ยเจ้าเลยเกิดเจ้าเลยเกิดเจ้าเกิดตีก่อนตีก่อนพี่อยากได้เงิน
แล้วอันนี้เจ้าเกิดนะไม่ใช่เจ้าเสก โอ้ยแม่งเรือติด
โอเค
พี่เลย
โอเคได้เงินโอ้โห400,000
พี่ตรงน้องบอสฉลาม
ตอนนี้โคตรวุ่นวายอ่ะแม่งทางเจ้าเกิดทางเจ้าเสกน้องพี่ตีอยู่
พี่บอสฉลามเกิด
เจ้าเสกอยู่ไหนวะเจ้าเกิดอยู่ไหน
พี่บอสฉลามเกิดตรง
นั่นน่ะ
ไม่
น้อง
ไอตัวที่ตายนี่แหละเจ้า
ตัวนี้ โอ้ยน้องอย่าพึ่งเขานัวกันอยู่
ช่วยกูทีค่ะ ช่วยกูหน่อยกูไม่อยาก
เจ้
ไม่เรือ
ตายกู
าเกิดเจ้าเกิดน้องนี่เจ้าเกิด
เรือเลื่อนเหลือ 200นะครับมาคนนึงหน่อยมาตอบเรือคนนึง
เฮ้ยช่วยกูหน่อย พี่มันของแท้ตรงนี้พี่
โอเคตายตาย
บอสฉลามเกิดจริงกูจะตายแล้วเลือดเหลือ3,000
โอ้โหไม่ผลแมงมอสสองผลตายไว้แน่นอนน้องเจ้าเนี่ย
พวกไงครับพวกออดแมมมอด
สวยสวยแมงมอดใช่แมงมอดอ่ะน้องแมงมอด
แมงมอดรังแมงมอด
แมงมอดเองรู้จักแมงมอดไหมที่มันชอบขึ้นคาบสารอ่ะนี่ได้350,000ผลแมงมอดเจอฉลามฉลามมันเจอแมงมอดน้องลง
โอ้ยแมงมอดสองตัว
ฉลามมันเจอแมงมอดปิดมันเดี๋ยวเพื่อนเราตายเนี่ยเรียบร้อยไอ้นี่แตกขาแตก
แมงมอดแมงมอดสองตัว
พาตอยพาตอย double แมงมอดน้องคอยขิดมันเออเลือดไหลเป็นขี้เลยน้องมันอ่ะ
โอ้ยเลือดไหลเป็นขี้เลย
สวย 50,000
สวยเจอ
ฉลามเกิดมาล้างแค้นมาล้างแค้นเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลยเองไม่รับ
ที สามเกิดทีจัด
ally พี่หรือเปล่าเนี่ยเองไม่แมงมอดอะระวังเองโดนพี่ขวิดตายนะ
เอ้ยแมงมอดจะตาย
เอาน้องอย่าตายพี่ก็จะตายน้อง
โอ้ยแมงมอดแมงมอดแมงมอดทูจะตายแมงมอดทูจะตาย
โอ้ยน้องเลือดพี่เหลือ8เมื่อกี้ เลือดพี่เหลือ8
อ้า อภินิหารรอดมาได้
เออรอดเฉยพี่ใส่คุมฮิวเลือดก่อนเลือดเหลือ8เชี่ย
แปลงละแมมมอดไถ่แมมมอดไถ่พลังแมงมอด
เออสวยหูเกือบตายเกือบขีดโอ้โหเจ้าเกิด3ตัวนะครับทุกคน
สวย
ไถมันเลยคือ hitbox มันใหญ่มากเรียบร้อยทุกคนผมได้เงิน20ล้านแรกแล้วเราขายต้อง80ล้านนะครับเรียบร้อยโอ้โหทีแสนภารกิจในคลิปนี้ยังอีกยาวนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่17ชั่วโมงนะแต่เงินผมมี22ล้านเองอะจะไหวปะวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชั่วโมงที่8แล้วนะทุกคนแม่งไม่เกิดอะไรเลยคือผม on มา20กว่านาทีแล้วไม่เกิดเจ้าทะเลโคตรงอมอ่ะเงินมีแค่22ล้านเองนะครับนะโอ้ ทุกคนผมบอกอะไรให้ครับคือผลประตูแม่งโคตรโกงนะอันนี้คือทะเลฟ้าผ่านะถ้าเราเปิดประตูปุ๊บแล้วเราออกไปนะครับนี่ทะเลมันจะหายนะครับทะเลฟ้าผ่าโคตรโกงบางทีมันน่ารำคาญนะครับทะเลนี้ฉลามเกิดน้องตัวเบลอเลยเจอผลบาเรียพี่ตุบดูโอ้ยสองตัวเลยเหรอโอ้ย2ตัวเวอร์เวอร์พี่ขังมาแล้วน้องโดนผลบาเรียพี่เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยกูเจ็บ
ผมอัพเรือไม่เป็นไรผมอัพให้พี่อยู่พี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผม
โอ้ กี่ตัววะเนี่ยน้อง
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเจอประตูเลยมันทาเร็วไอ้เหี้ยกดเลยกดเลยไปแล้วจ้า
เร็วเลย กระโดดกระโดดเลยพี่กระโดดเลยพี่จะตายจะตาย
ไอ้ห่าแม่งว่าจะเจอ
กระโดดกระโดดจะตายจะตาย
มานะครับทุกคนเราเจอประตูเลเวนทานแล้วนะโอ้โหแม่งว่าจะเจอโคตรยากเลยอ่ะผมใช้เป็นผลเสียงดีกว่านะครับเพราะมันสามารถปีนได้ด้วยนะนี่เราตีหางนี้ก่อนเลยนะครับไอ้น้องเราตีหางแรกก่อนมันจะได้หารเงินแล้วก็หารนี้กันตีหางเดียวกัน
ใครใช้ฟินิกซ์มาพยาบาล
พยาบาลวะไอ้หางนั้นอยู่ไหนวะหางนั้นอยู่ไหนวะงงแล้วเอานี่หางแรกอ๋อเรียบร้อยหางแรกแตกหางสองตรงพ้าสายฟ้าโอ้โหเอ็งตายเหรอเรียบร้อย
ไม่ตายผมยังไม่ตายผมหาเรืออยู่ โอ้ยโดนเกลียดแล้วน่ารำคาญเหลือเกินโอ้ยโดนพัดไม่ไปทันได้ไงเนี่ย damage เยอะๆแค่เอาเรือมาตั้งไว้ตรงนี้
โอเคหางสุดท้ายหางสุดท้ายสวย หัวอันนี้หางสุดท้ายเหรอหรือเอามันตีหางก็ได้ใช่ไหม
ตัวเลยตัวสุดท้ายแล้วพี่ตัวสุดท้ายแล้ว เอา มันน้ำพัดน้ำพัด
ไอ้เหี้ยแม่งมั่วไปหมดเลยอ่ะพี่มองไม่รู้เรื่องเลย
มันบั๊กอะไรเนี่ย
โอ้ออกก่อนดีกว่า
แค่ตีตัวก็ต้องล่าอีทะเลจนกว่ามันจะ cooldown เสร็จเดี๋ยวใครไปตีหานั่นนะ
โอ้ยเกือบตาย
ไปดูน้ำก่อน
โอ้โหเลือดเหลือ3,000โอ้ยเหลือวันเดียวอย่าตายอย่าตายเหี้ย
พี่ได้ safe
โอ้เฮ้ยตัวมันสวยตายแล้วปะเรียบร้อยทุกคนได้เงิน500,000ใช่ไหมวะเมื่อกี้พี่มองไม่ผิดโอ้โหได้เงินโคตรเยอะนุ่นเรือเงินเยอะมากไปเลยไปเลยพี่ขอยิงไปขับไป
ระวัง แล้ว ทางเรา
ขวาขวาขวาหำไปยิงเรียบร้อยขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือออกเรือใครทิ้งใครโดนทิ้งอดได้นะไปเลยขับเลยเรียบร้อยในที่สุดก็ได้หัวใจเลมันทานมาแล้วครับตอนนี้มี4อันแล้วนะจากลองไป enchant บ้างจังลอง craft ดูนะครับว่านี่ไงแบบแร10อันแล้วนะฮะว่าน่าจะปลดล็อกอันต่อไปแล้วล่ะเน็กนี่ไงแล้วเราต้อง craft อย่างนี้อีก10อันนะครับโอ้1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหเพิ่งได้แค่8อันเองอ่ะทุกคนคัมภีร์ม่วงเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเกิดน้องเจ้าเกิด
ไอ้ฟาร์มจริงเลย ฟาร์มจริงอันนี้ฟาร์มจริง
พี่ถ่ายยาวจังหวะเนี้ย
โห
ดูดูดูน้องเราดูพี่ถ่ายดูพี่ถ่ายดูพี่ถ่ายถ่ายสามถ่ายสาม
ตัวเลย ไอ้ไผ่ตัวเลย แล้วไผ่
เฮ้ยพวกเองตี3ตัวเลยไม่งั้นไม่ทันเว้ยตีทีเดียว3ตัวเลยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองเรียบร้อยหมดโอ้โหทุกคนเจ้า4ตัวเกิดนะครับเดี๋ยวเราตี3ตัวก่อนนะเวอร์จัดได้เงินเป็นล้านน้อง ตีตรง3ตัวก่อนนะ3ตัวก่อน3เอา3ตัวก่อนแบ่งเงินแบ่งเงินแบ่งเงิน
5ตัว5ตัว
เฮ้ยเจ้า5ตัวเลยเหรอ
ใช่ไอ้เหี้ยนรกสัตว์เลย5ตัว
ดีอุ้ยตรงนู้นด้วยนะครับ5ตัวยังทำ damage ใส่มันก่อนนะเดี๋ยวมันหายตายเวอร์จัดเจ้าเกิด5ตัวอีกตัวหนึ่งน้องอีกตัวหนึ่งตรงช้างตรงช้างไอ้ตรงนู้นอ่ะไม่ใช่ตรงเรือนะสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตีเลยพี่ทำ damage ไปเยอะแล้วเนี่ย20,000แล้วน่ะพี่ทำไปอ่ะเรียบร้อยสวยโอ้โหได้เงินมาโคตรเยอะไอ้เหี้ยทางเจ้าไอ้ฉลามน้องพี่ไม่สนพี่จะตีเจ้า <laughs> ตีเจ้าดีกว่ามาใครขับอ่ะไม่รู้ว่าพี่ต้องการอ่ะไอ้ปล่อยเรือแตกก็ได้นะค่อยไปเอาเรือใหม่ก็ได้โอ้โหทุกคนเจ้าเกิดโคตรเยอะนะครับน้องเขาบอกว่าเป็นดงเจ้านะดงปลาช่อนใช่ไหมน้องฉลามมันไล่กัดกูนี่หว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องเปิดสคริปต์ หยอกเล่นไม่มีเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เงินผมมี30ล้านแรกแล้วนะโอ้โหเวลาก็เหลือ15ชั่วโมงนะครับโอ้โหเรือเกิดด้วยนัวจัดตีเจ้าเร็วตีเจ้าเร็ว3ตัว400,000 400,000โอ้โหแม่งได้ตัวละ400,000เยอะเยอะ ชั่วโมงที่11เจ้าอีก3ตัวครบ3น้องครบ3เนี่ยพี่ครบ3เลยเนี่ย
โอ้พี่ฮอตขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่หำพี่ใหญ่เท่าเจ้าอ่ะน้อง
จริงป่ะพี่แล้วพี่เอาเก็บไว้ไหนอ่ะพี่เก็บไว้ไหนอะพี่ไอ้เหี้ยฟาดคอผมตายเลยเนี่ย
จริงแตกหนึ่ง401,000ว่ะ
24 ชั่วโมงในการล่าเจ้าแน่เลย
แอบซุ่มทำคลิปเนี่ย
จัด
เจ้าเกิดบนเกาะน้อง <laughs> น้องเจ้าเกิดติดเกาะเฮ้ยทุกคนเจ้าแม่งเกิดข้างบนเกาะโคตรเวอร์ เฮ้ยมันเกิดได้ไงวะกูจะถ่ายยังไงทีเนี้ยไม่หรอกแม่งเกิดตรงนี้แหละไอเล่นเลยประเด็นเวอร์จัดพวกเองเคยเจออะไรอย่างงี้ปะ
ไม่เคยเจอเนี่ยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหมือนกันเหมือนโดนเปิดซิงครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
ตายสองน้องสวย
ไม่พูดด้วยละเกเกินไม่พูดด้วยละ
พี่ผมหา
เหลือตัวนึงตัวนึงหำเหลือตัวนึงเนี่ย
คุณขายผลอยู่ตรงไหนวะบอกก่อนเลยนะ
เรียบร้อย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วการเรือน้องไม่รู้กดเลยกดเลยกดเลย
พี่ละอย่างเงี้ย
กูเป็นคนขี่กูเป็นคนดูไม่รู้เป็นคนขี่เฮ้ย
คนขี่แม่งเป็นเกย์
เป็นไงล่ะหลังเกาะต้นไม้เป็นไงล่ะ ไปตรงนั้นไม่เจอหรอกต้องมาหลังเกาะต้นไม้
ใช้พลเสียงดีกว่านะเฮ้ยน้องเราตีคนละหางเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิตีหางเดียวกันจะได้หารทางไหนก่อนทางไหนก่อน
อยู่อ่ะหางที่ช้างอยู่อ่ะ
ไหนช้างอ่ะ
แล้วพี่ไม่ใช่ช้างเหรอ
พี่เล่นพลเสียงแล้วเนี่ยทางไหนก่อนดีหางมังกรก็ได้หางมังกรหางมังกรง่ายดีตีหางก่อนน้องมันคือหางมันนั่นแหละหางอ่ะสวยตายหนึ่งหาง
ตายหางพี่
หางไหนหางไหนน้องหางไหนหาง
ทางนี้พี่ทางนี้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 
หางนี้ทางไหนวะหางน้องหางตรงแมกมาแมกมาแมกมาหางแมกมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าหัวมันอ่ะ
อุ้ยโดน
อะไรบ้างวะเนี่ยจะได้ตีกับเขาไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะมัวแหละกูไม่รู้อ่ะโอ้ยโอเคเหลือหางนึง
ตีก่อนแล้วกันตีก่อนแล้วกัน
ผมไม่ได้สองหางไม่เรียนไวเกิน
เหลือหางนึงหาเหลือหางนึงเหลือหางนึง
หางหนึ่งอยู่ไหนอะขอเจอละตกใกล้ๆเรือ
ทำไมผมไม่ได้สองหางเลยวะเนี่ย
เรียบร้อยโอ้โห
เนี่ยได้แล้วฮะได้แล้วฮะ
พี่ได้3หาง
ผมยังไม่ได้สักหางเลยเนี่ย
ตีเลยตีเลยตีเลยก็ได้แล้วนะตีหางตีหัวก็ได้จังหวะเนี้ยสวย
เรียบร้อย
โอ้แม่งได้เงินมา 500,000 นะคือเยอะมากเดี๋ยวขอยิงขอ
โคตรหนักใจอ่ะ
เรือ
พี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิง
ใครแม่นใครเจ๋งเอาเลย
ขอยิงอ่ะยิงเลยงั้นยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไปแม่นนะเฮ้ยพระอย่าบังดิพระ
โอ้ไม่ต้อง skill แล้วน้องหันขึ้นดิหำ
สวยไป
ไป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 กอบหัวใจเลยมันทานอันที่2หรือ3ของคลิปนี้ผมจำไม่ได้นะครับฝากคนละตอบบอกหน่อยเรียบร้อยได้มาแล้วอีกแล้วจ้าหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย
ไปไปไป
เจี๊ยบ
น้องโอ้
ผมเยียบตกเรือเลยไปตั้งไกล
ขออนุญาตตีทีเดียว3 ตัวได้ปะโอ้ผลเพลงแม่งโคตรกากเลยทุกคนเปลี่ยนเป็นในนี้ดีกว่าครับโล่มันทานแล้วก็ผลช้างอยู่ไหนวะ
สอง แป๊บนึงที่โดนเป่า
แตก1แตก2แตกหมด
แตกสวยมากเลยครับ
ทุกคนตอนนี้ผมก็มีเงิน51ล้านแรกแล้วนะเอาว่าผมมาครึ่งทางแล้ว แล้วตอนนี้เวลาก็เหลือครึ่งทางนะครับอันนี้เป็นชั่วโมงที่13แล้วนะ
ไม่บอกแล้วผมบอกแล้วพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นน้องพี่ไม่เห็นน้องพี่ไม่เห็นเองพูดอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแม่งใหญ่ใหญ่เท่าหำเลยน้อง
อ่า
ควรเอาจอดที่พี่พูดแบบจะอะไรแบบนี้ไปออกคลิปบ้าง
ออกอยู่แล้วพวกเองอ่ะเอาห่างใกล้ๆกับน้องห่างไหนก็ได้ห่างไหนก็ดีวะห่างแมกมาห่างมันพาดใครก็ได้จังหวะเนี้ยห่างกลางอ่ะน้องห่างกลางอ่ะห่างกลางอ่ะตรงแมกมาตีอยู่อ่ะ
หางมันจุ่มกันสองตัว
ห่างนี้นะห่างโทนเสียงอยู่นะห่างที่เพิ่งตีเมื่อกี้ตีดีนะห่างก่อนโอ้โหได้เงินแล้ว100,000ห่างพระห่างพระ
อ่ะหางพาแตกแล้วล่ะ
ยังนู่นตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงแมกมาตีอยู่อ่ะแมกมาประตูอ่ะ
เนี่ยโอ้ย
ใครอยู่ใกล้ๆผมพาวะไปเกาะกลางนะ
อ่ะ
เรียบร้อยห่างสุดท้ายห่างสุดท้ายตรงนี้ตรงนี้ไม่ตายแล้วมั้ง โอเค
จั่วเลยจังหวะนี้
ตีเลยตีเลยตีอะไรก็ได้หัวตีหำเลยน้องยันตีไม่โดน
ก็ดีตัวที่เท่าไหร่
เอาเรืออยู่ใกล้ๆอยู่ใช่ไหมลินเลนลิน ไอปลาเฮียนเลนลิน โอ้ยก็ได้อยู่เด้ออ๋อไป
เรียบร้อยอู้เงิน 500,000ไอ้น้องขับเลยพี่ยิงเองเฮ้ย
อ๋อ
เอาไปเดี๋ยว
หิมะมันไม่หายว่ะน้ำแข็งเนี่ยเองไปอยู่เองไปขับไปนี่เลยน้องขับไปเกาะเต่าเลยพี่ยิงจากตรงเกาะเต่าโดนอยู่
โอ้โห แม่นจัด
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกพอไป
ไป let's go
ยังอยู่เลยเอ้ยเอ้ยไปดีน้อง
<laughs> เอาเว้ย
ส้นตีนนะนี่
ไปหัวใจเลยมันทานเรียบร้อย5 อันแล้วทุกคนเอ้าประตูเลยมันทานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงกดเลยไหมเรา
เรือ เฮ้ย เดี๋ยวจะเอาเลยเหรอ
พี่ซื้อเอง
เฮ้ย
ไป5,000 เมตรอ่ะมันจะหายป่ะถ้าไม่กดอ่ะ
ไม่น่าหายมั้งพี่หรือว่าเราจะตีก่อนแล้วให้พวกนั้นมาขึ้นเรือทีหลัง
ครับ
โอ้โหกูว่ากดดีกว่าน้องพี่กดแล้วนะกดเลยนะ
กดเลยพี่กดเลยกดเลย
ฉลามเกิดไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเจอได้ไงเนี่ย มีคนจ่ายเหรอ
มีคนจ่ายแล้วแน่เลย
พี่จ่ายพี่เป็นคนจ่าย
ครับอ้วน
เอา thank you มากพี่ชาย
พี่ลองขึ้นไปกดดูไงพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงพี่กดดูพี่ไม่รู้ว่า
<laughs>
หางนี้หางนี้หางแรกหางแรกหางนี้หางนี้เรียบร้อย
เสียอะไรเป็น
ร้อยกูตายกูตาย
เอาพี่ตายเหรอ
กำลัง
มีกำลัง
เหลือ2,000น่ะ
โอ้
โอ้โห
ตาน่าจะไม่มี damage เลยไปยิงกันจังเลย
มาแล้วหาเรือเรือเรืออยู่ไหน
400,000
โอ้ยได้540,000เลยอะ
เงินโคตรเยอะ
เดี๋ยวจะเข้าฝั่งแล้วมาเร็วมารีบ
แล้วขอต้อนรับสู่บ้านโคโนฮะ
เรียบร้อยนะครับได้หัวใจเลมันทานแล้วนะอันนี้ก็เป็น อันที่เท่าไหร่วะดูกันอันที่6นะทุกคน คือล่าเลเวนทานมันได้เงินประมาณ 500,000 400,000นะคือผมเยอะมากแถมได้หางละแสนนะครับมันประมาณ3หางประมาณ 800,000นะทุกคนเลเวนทาน1ตัวเพิ่งมีเงิน56ล้านนะทุกคนคลิปนี้อีกยาวนะครับเพิ่งครึ่งทางเองชั่วโมงที่17นะทุกคนอันนี้เจ้าเกิดเยอะมาก3ตัวเรียบร้อยตาย1ตาย2เรียบร้อยทุกคนผมมีเงิน70ล้านแรกนะตอนนี้ขาดแค่30ล้านนะครับมีโอกาสทันอยู่นะก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่าใครยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยผมฝากกดไลค์หน่อยนะกดได้ไหมเถอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เย้ทุกคนเจอประตูเลมันทานแล้วชั่วโมงที่
เย้
เสก
17ของเราได้เวลาจัดการเลมันทาน
ใครจะขับตอนนี้
เดี๋ยวหาย
ไปเอาหางไหนก่อนพี่เตเอาหางไหนก่อนพูดมา
ห่างใกล้ๆอ่ะ
หางนี้เอาหางนี้
เออหางนี้แหละหางนี้แหละ
อันนี้แหละ
ไหนวะไม่โดนเลย
ไปนู่นแล้วเป็นตรงเรือแล้วไปตรงเรือแล้ว
มองไม่เห็น มาเล่าจะตีไม่ทัน
ไม่โดนเลยหางนี้อยู่หางนี้นี่หางนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเร็ว
ตรงผลเสียงเนี่ย
หางนี้ตามไว้ตามหางนี้ไว้ก่อนจะให้หางนี้หางนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
หางนี้หางนี้
80,000 แล้วได้80,000แล้วห่างจะตีคนเดียวทำไมอ่ะตีห่างเดียวกันดีน้อง
หางนี้ ไม่รู้มึงก็เขามาตีกัน
อย่ามั่ว ได้เหลือ 19,000 19,000
อุ้ยตีไม่ได้ อุ้ยสวยแล้วไม่ได้แน่เลย
ตายห่างนี้แตกแล้วอีกหางหนึ่งอีกหางหนึ่งหางไหนเลือดน้อยหางข้างหลังนี่มั้ยไม่ใช่หรอไอ้นี่หางหลังนี้แหละตรงพลเสียงเนี่ยเห็นปะ
ไม่ได้จริงด้วย อุ้ยได้แน่นอน
ที่ยิงกีตาร์ขึ้นไปแล้วน่ะตรงเนี้ยแม่งนัวจัดไม่เห็นอะไรจังหวะเนี้ย
จริงเมื่อกี้หางเมื่อกี้ที่แตกมันก็ไม่ได้
มันเลยได้30,000นะหางพวกเนี้ยร้อยอีกหางหนึ่งหางสุดท้าย
อุ้ยได้อยู่
ได้สามโคตรน้อย
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยทันเขาตีกันอย่างไวตีกันอยู่
20,000 20,000
สวยไม่ได้สามอีกแล้ว
สวยได้3 อันเหมือนกันได้โคตรน้อยคนตีน้อยก็ได้น้อยโดยรวมตอนนี้ได้แค่8เอ้ยได้แค่2เอ้ย ไม่ใช่ดิได้แค่6
ถ้าไปหางหนึ่งอะหางแรกอะ
ได้6หางแรกไม่ได้หางแรกไม่ได้
ฮัลโหลครับนี่คือทำไงอยู่
เรียบร้อยทุกคนได้เงินมา400,000
ผมยิงไหมอ่ะผมยิงเอาพี่เตยิง
จะขับไหมล่ะเรือน่ะอ๋อมันยิงได้แล้วใช่ไหม
ยิงเลย
อยากยิงเลยยิงไม่ยิง
เรียบร้อยไปกลับเรียบร้อยทุกคนได้หัวใจเลมทานเพิ่มมาอีก1อันนะตอนนี้ผมมี7อันแล้วนะครับ
สวย
2,000 years later.
ชั่วโมงที่20เจ้าเกิด3ตัวอีกแล้วน้องจัดการ3ตัวเลยเพราะว่าพี่จะไถ3ตัวเองทำอะไรเมีย3ตัวเลยตายหนึ่งตายหนึ่งนี่สมนาพวกมาช้านี่ตายหมดตายหมดไม่แบ่ง มานะครับทุกคนเรามาคำชาร์จ MP N ชาร์จคัมภีร์แดงนะครับด้วยดาบคู่นี่แหละสีแดงมาดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย lucky เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่านไม่ออกเนี่ยเฮ้ยไปงั้นแหละโอ้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยไม่แน่ใจว่ามันจะอะไรหรือเปล่าเหมือนจะกากปะคือผมต้องการแค่อันนี้นะครับ demon แล้วมันทำ damage แรงโดยที่ไม่เอาสายดาบฝากคนละต่อขึ้นนะครับว่ามันคือเอฟเฟกต์อะไรผมไม่เข้าใจครับสมองลิงอย่างเราเรียบร้อยเรียบร้อย อีกตัวนึงโอ้โหเงินเกือบ90ล้านทุกคนตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่4ชั่วโมง18นาทีนะครับโอ้ my god ฉลาม2ตัวอยากเจอ3ตัวมา3ตัวได้ปะ
เออนั่นก็สามตัวไม่ใช่แล้วใช่ปะ
อันนี้3 ตัวเหรอนี่2อุ้ยแม่งตายอย่างไวอ่ะพาเยอะเกิน
ใส่หมดอะ
ที่ผาอะไรจะตายตายหนึ่งสวยสวยวัยรุ่น
จะตายจริงจะตายจัง
ตายแล้วเนี่ยพี่ฝั่ง
มา3ตัวเฮ้ยแม่งมา3ตัวจริงไอ้เหี้ย
แอะเรือจะแตกแล้วเนี่ย
อย่าแตกเรือไม่งั้นไอ้คนตกเรือมันได้ขึ้นเรือ
แตกเรือ
เรือแตกเฮ้ยน้องเอ็งขี้อยู่ปะเนี่ยร้อยเย้เจอประตูเลยเป็นทานแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งกด
เพิ่งก็
ขอกดขอกดขอกดขออนุญาต shutdown เซิร์ฟนะครับย่อเซิร์ฟทำไงอ่ะติด
โอ้
cooldown แล้วด้วยทีละห่างนะจ๊ะทุกคน
ห่างเดียวกันต่อ
ได้ครับได้ครับ
ตียังไงต้องตียังไงต้องตียัง
ตีห่าง
อย่างนั้นแหละตีหำมันก่อนอย่างแรก
เอา
หางไหนอะหางไหนเอาหางไหนก่อนอะ
หางแรกหางแรกหางแรกตรงเรือตรงช้าง
ห่างแรกแวห่างแรก
หางไหนอะ
หางที่เลือดน้อยที่สุดตอนนี้
อ๋อเห็นแล้วแล้วแล้ว
คอนัวห่างไหน
หางแรกไอ้เหี้ยมันทำไม
เป้เป้อย่าพึ่งได้ไหมลูก
มันไม่มีหมายเลขเขียนที่หางเลยวะจะได้รู้เป็นหางไหน
ตอนนี้กำลังหากันคอมจะระเบิดแล้วครับทุกคน
โอ้ย
เดี๋ยวดูดิเอฟเฟกต์เกม
เกมเลโก้แหลกได้ไงหางเดียวหรือหางเดียว
โอ้ฟัง
ถ้าทำไมตีหัวมันไม่เป็นไรเลย
อ๋อไม่เห็นอะไรเลยครับอ๋อไม่เห็นเลยครับ
เลยตอนเนี้ยใครเล่นในโทรศัพท์อะ iPhone 14ก็เอาไม่อยู่
ระเบิดอ่ะเรียบร้อยทุกคน
เรืออยู่กลางเรืออยู่กลาง
ตอนนี้หัวขาดเงินอยู่แค่3ล้านนะครับเรามี79 17ล้านแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนเราได้หัวใจเลเวนทานเพิ่มมาอีก1อันนะตอนนี้ผมมี7อันหายออกเรือต่อโอ้ทางเจ้าทางเรือขออนุญาตไม่สนเรือฉันสนแค่เจ้า
ร้อย
ตอนนั้นเจ้าไม่ตายเหรอโอเคตายแล้ว
ตายแล้ว
ได้เงินแล้วพอละเรียบร้อยอุ้ยเงิน99ล้านแล้วโอ้โหทุกคนกี่ตัววะเนี่ย3ตัวปะหรือ2ตัวเอ้ยพอดีเลยขออนุญาตนะครับฝั่งนี้
เรือไปไหนแล้ววะ
20,000 damage แต่อย่าไปโอยไปฝั่งหนึ่งแหละพระเจ้าหายแล้วการล่าเจ้าจะจบลงขออนุญาตปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเด็กรู้ว่าทำคลิปอะไรโอ้โหน้องเขาเปลี่ยนฝั่งให้หมดเลยตอนนี้ผมมีเงิน99ล้านนะทุกคนโอ้โหจะครบ100ล้านแล้วชั่วโมงที่22นะครับวันนี้เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง100ล้าน100ล้าน100ตื่นเต้นเรียบร้อยทุกคนผมมีเงิน100ล้านเชี่ยครบแล้วอ้าวกูตก map กูตก map อะไรเนี่ยตัวผม bug นะครับไม่เป็นไรเรียบร้อยนะครับทุกคนคลิปนี้เสร็จแล้วนะเหลือเวลาอยู่2ชั่วโมง53นาทีนะครับขออนุญาตกดหยุดเลยนะคลิปนี้ผมใช้เวลาไป22ชั่วโมงแล้วก็อีก7นาทีนะใครชอบคลิปนี้นะยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่านอนดึกกันล่ะผมไม่โดนทำโทษเว้ยขอยากๆแล้วกัน